สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ 2026 Mitsubishi Mini Pajero รถ SUV ขนาดเล็กที่มาพร้อมดีไซน์สุดคลาสสิก ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง และการลุยเส้นทางออฟโรดเล็กๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมเราจะพาคุณไปรู้จักกับรถคันนี้อย่างละเอียด ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาที่เหมาะสมกับฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้มา เมื่อพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของ Mitsubishi Mini Pajero รุ่นปี 2026 ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้มีดีไซน์ที่โดดเด่นและน่าจับตามอง ด้วยขนาดกระทัดรัดแต่ยังคงความบึกบึนแบบรถออฟโรด ด้านหน้ารถมาพร้อมกับไฟเลดดีไซน์ทันสมัยที่ให้แสงสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถ ส่วนกระจังหน้าแบบโครเมียมที่ประดับด้วยโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงกลาง ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและหรูหรา ตัวถังมีรูปทรงแบบกล่องซึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในรถและให้ความรู้สึกทรงพลัง มาพร้อมกับโทนสี metallic blue ที่ทำให้รถดูสดใสแต่ยังคงความคลาสสิกได้อย่างลงตัว นอกจากโทนสีหลักแล้วตัวรถยังมีหลังคาสีดำที่ตัดกับตัวถังได้อย่างโดดเด่น ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยให้กับภาพรวมของรถ ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วที่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตและทนทาน พร้อมยางที่เหมาะกับทั้งการขับขี่บนถนนในเมือง และเส้นทางที่ขรุขระ เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางส่วนของบันไดข้าง และราวหลังคาถูกติดตั้งมา เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานและเพิ่มความสวยงามในเวลาเดียวกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความตั้งใจในการออกแบบให้ Mitsubishi Mini Pajero เป็นรถที่ใช้งานได้จริงและยังดูดีมีสไตล์ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะเห็นได้ว่าการออกแบบภายในเน้นความเรียบง่ายแต่หรูหรา ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งในส่วนของแผงคอนโซลและเบาะนั่ง โทนสีดำตัดกับสีเงินเพิ่มความทันสมัยและทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารดูมีชีวิตชีวา เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่มีการเย็บตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงิน ซึ่งเพิ่มความโดดเด่นและสวยงามอย่างลงตัว เบาะมีความนุ่มสบายและรองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางไกลและใช้งานประจำวัน ในส่วนของระบบ Infotainment มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนและชัดเจน ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนและอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ช่วยรักษาอุณหภูมิในห้องโดยสารให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นวันที่อากาศร้อนหรือเย็นก็ตาม พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางกว่าที่คิดไว้เมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ แม้จะเป็นรถ SUV ขนาดเล็กแต่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 4 คนอย่างสบายเบาะหลังสามารถพับแยกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้รถคันนี้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ระบบเสียงลำโพงคุณภาพสูงให้เสียงที่คมชัด เพิ่มความเพลิดเพลินขณะขับขี่รถคันนี้ยังติดตั้งหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งและเพิ่มความรู้สึกหรูหราอีกด้วย ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Mini Pajero รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดขนาดเล็ก เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาเพื่อประหยัดน้ำมัน และลดมลพิษโดยให้กำลังและแรงบิดที่สมดุลเหมาะกับสภาพถนนหลากหลายแบบระบบส่งกำลังอัตโนมัติแบบ CVT ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง เพิ่มความสบายในการขับขี่โดยเฉพาะในเมืองที่มีการหยุดรถบ่อยครั้ง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ถูกติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในสภาพถนนลื่นหรือเส้นทางที่ขรุขระ ช่วยให้รถสามารถลุยผ่านทางที่ท้าทายได้โดยไม่สูญเสียการควบคุม พวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักที่เหมาะสม ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างแม่นยำและง่ายดาย โช้คอัพและช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและให้ความรู้สึกนุ่มนวลแม้บนถนนที่ไม่เรียบ ระบบเบรก ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยและป้องกันอุบัติเหตุในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Mitsubishi Mini Pajero รุ่นนี้ โดยมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเตือนออกนอกเลนซึ่งล้วนแต่ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้ตัวและป้องกันอุบัติเหตุได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอด ที่ทำให้การถอยรถเข้าที่จอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในส่วนของราคานั้น Mitsubishi Mini Pajero ปี 2026 ถูกตั้งราคาไว้อย่างเหมาะสมเริ่มต้นที่ประมาณ 600,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานในตลาดไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันทั้งนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นตามรุ่นย่อยและฟีเจอร์เสริม โดยรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับสี Metallic Blue และฟีเจอร์ครบครัน จะมีราคาที่สูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Mitsubishi Mini Pajero ปี 2026 เป็นรถที่ตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองแต่ยังอยากมีรถที่สามารถลุยเส้นทางวิบากเล็กๆ ได้ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ ภายในทันสมัยและสะดวกสบายสมรรถนะดี